สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์ทองรายวันนะครับ หลังจากไม่ได้เจอมา หนึ่ง อาทิตย์นะครับ ก็หลายคนสงสัยทำไมยังใส่แว่นอยู่นะครับ เพราะว่าไปตรวจแล้วบอกว่าทำไม่ได้นะครับ เราก็เลย อดทำเลสิกนะครับ แต่เดี๋ยวจองอีกโรงพยาบาลหนึ่งไว้แล้วนะครับ ที่แพงกว่าและดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวลองไปตรวจดูอีก สอง เดือนข้างหน้าดูว่าทำได้ไหม นะครับเนาะ คนมันจะทำก็มีวิบากกรรม นะครับ ไม่เป็นไรนะครับนะเออคนจะสำเร็จต้องมีมารผจญนะครับ <laughs> นะเออก็คิดถึงทุกคนมากนะครับ หายไปหนึ่งอาทิตย์ที่ไม่ได้คุยกันทาง YouTube เลยเนาะ แต่ว่าเราก็ในห้อง วี ไอ พี ครับผมก็แชทคุยกันได้กับทุกคนอยู่นะครับเนาะแต่ว่าอัดคลิปเนี่ย ก็ตอนนี้กลับมาที่บ้านแล้วนะครับ ถึงสตูดิโอแล้วก็จะอัดคลิปนะครับให้ทุกคนเหมือนเดิมนะครับเนาะก็คิดถึงมากนะครับ แล้วก็โหไม่ได้คุยกันหลายวันนะครับ เงียบเหงาเนาะแต่ว่า ก็ถือว่าโอเคเนาะช่วงที่ผมหายไปตลาดเป็นไง นิ่งเลยใช่ไหม <laughs> มันรู้แล้วผมช่วงที่ผมหายไปที่ที่แล้วนะ ตลาดไม่นิ่งอยู่ที่เดิมไม่ขยับเลย <laughs> เออนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูนะ ตลาดตั้งแต่วันอะไรนะ ผมผมผมหายไปในวันจันทร์ที่แล้วใช่ปะสิบสองใช่ปะ ดูได้วันที่สิบสอง สิบสองโอ้โห ที่เดิม <laughs> ตลาดนิ่งอยู่ที่เดิมนะครับนะ เออ ก็เยี่ยมเลยนะครับ กลับมาพอดีนะครับ แล้วก็ห้อง วี ไอ พี ก็เหมือนกับบวกไป สองร้อย กว่าจุดแล้วเนาะ เกือบเกือบ ที พี กันแล้วนะครับ ก็แบ่งเก็บกำไรก็ได้นะ ช่วงนี้ตลาด sideway ก็อย่าเพิ่งโลภมากนะครับ เทรนด์มันยังไม่ชัดเจน ไม่ใช่เทรนด์ยังไม่ชัดเจนนะ เรียกว่าเทรนด์มัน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 ชัดอยู่ แต่มันก็ยัง มันลงอ่ะ แต่มันยังลงแบบอีอะนึกออกปะเออ เทรนด์ตลาดตอนนี้นะ อ่ะ ใครมาฟังตอนนี้นะครับ ผมจะให้ key หลักเลย เทรนด์ตลาดตอนนี้ยังเป็นขาลงนะครับ หน้า sell ได้เปรียบ แต่ sell แบบอีอะนึกออกไหม sell แบบ จะลงดีไหมหรือไม่ลงดีนะ เออ มันเป็น feel นี้ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูครับ ถ้าคุณดู time frame day นะครับ สิ่งหนึ่งที่คุณจะเห็นก็คือ trend line ตรงนี้เห็นไหมครับ กดลง ปึ้ง เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยบอกแล้วว่าลง จบ เออสี่ชั่วโมง เห็นไหมครับ บอกว่าลง จบ เออ แค่นั้นแหละ แล้วก็แนวรับตรงไหน แนวรับราคาตอนนี้ที่มีอยู่คือ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ โดยประมาณ เนาะ ลงมาหน่อยจุดนี้เลย นี่ หนึ่งเก้าสองห้า นะครับ หนึ่งเก้าสองศูนย์ เนี่ย หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ อ่ะ กลมๆนะ ใส่ให้กลมๆ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ จริงๆก็อยู่ตรงนี้แหละนะ ประมาณนี้ เห็นไหมครับ กลมๆ เนาะ แนวรับที่มีให้ตอนนี้นะครับ อ่ะ ก็ นี่คือแนวรับ อยู่ด้านล่าง แนวต้าน ที่อยู่ข้างบน นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เจ็ดสิบ นะครับ time frame สี่ชั่วโมงเห็นไหมราคามันลงแบบอีอะนะแต่เมื่อกี้ ที พี ไปแล้วนะเออนะครับอีอะอยู่นิดหน่อยนะครับแม้ time frame สี่ชั่วโมงก็บวกลงนะก็เราลองพยายามหาจังหวะ sell ลงมาเนาะนะครับในโซนนี้ดูนะครับเนาะถ้าเกิดมันขึ้นมาอีกรอบก็หาจังหวะ sell ในโซนนี้นะครับเนี่ยแบบนี้นะครับปุ๊บเพื่อลงมานะครับเพราะถ้าเกิดลงมาผมว่าโซนด้านล่างอุ้ยอะไรวะเนี่ยถ้าลงมาเนี่ยโซนด้านล่างผมมองว่าเออค่อนข้างเทรดง่ายนะนะครับเนาะสีอะไรดีเครียดสุดก็คือการเลือกสีนะครับเนาะสีแดงแล้วกันนะครับเนาะอ่าเนี่ยมองว่าถ้าเกิดขึ้นไปก็เรามองว่าหาจังหวะ sell ลงมานะครับจะได้เปรียบมากกว่านะครับเพราะการ buy เป็นการสวนเทรนในภาพใหญ่เนาะใน time frame day คือเราสวน day เลยนะครับเออถ้าใครเล่น buy ตอนนี้ก็คือคุณกำลังสวน time frame day ที่บอกว่าฉันจะลงต่ออยู่นะครับแต่ผิดไหมไม่ผิดนะครับเทคนิคเก็บสั้นเก็บ buy ก็มีนะครับเนาะเพราะในห้อง วี ไอ พี ก็เก็บกันอยู่นะครับก็นี่คือภาพใหญ่นะเวลาเราเทรด scope ทองนะครับเวลาเราเทรดนะไม่ว่าจะทองคู่เงินอะไรก็ตามนะครับให้เราเทรดใน scope นะครับเทรดในในในล็อกของมันนะครับเนาะนะพยายามดูภาพใหญ่แล้วก็เทรดในล็อกของมันนะครับเราจะเทรดได้ง่ายนะครับเนาะแล้วก็พยายามดูภาพใหญ่เข้าไว้นะครับว่าภาพใหญ่ buy หรือ sell นะครับเราจะได้ไม่สับสนว่าเฮ้ยตอนนี้ควร buy หรือตอนนี้ควร sell นะครับเพราะว่าจุดติดของปัญหาเทรดเดอร์ส่วนใหญ่ก็คือไม่รู้ว่าช่วงไหนควร buy หรือช่วงไหนควร sell ถูกปะนะครับแทนก็แนะนำนะครับให้ไปเคลียร์จุดติดตรงนี้นะครับซึ่งวันนี้นะครับเพิ่ง launch นะครับ prepare นะครับสัมมนาใหม่เออนะครับเตรียมตัวสัมมนาใหม่นะครับก็ยังโปสเตอร์นะครับแอดมินส่งไปแล้วนะครับแต่ยังไม่ส่งให้ผมในเครื่องนี้นะครับ <laughs> จะเป็นสัมมนานะครับ Forex นะครับ เท็น เอ็กซ์ นะครับเคล็ดลับปั้นพอร์ตโตสิบเท่าเออนะเป็นสัมมนาที่บอกว่าสัมมนารอบ วี ไอ พี นะครับพิเศษมากๆนะครับซึ่งเงื่อนไขการเข้าก็ง่ายๆนะครับเพียงมีพอร์ต เอส เอ็ม นะครับภายใต้การดูแลของผมเนาะคือเปิดพอร์ต เอส เอ็ม นะครับแล้วก็ยอดฝากใหม่นะครับหรือคนที่มีพอร์ตอยู่แล้วก็คือต้องฝากใหม่นะครับยอดฝากใหม่ หนึ่งพัน เหรียญคือเข้าได้เลยนะครับผมพูดได้เลยว่าสัมมนานี้ Exclusive มากๆนะครับมากๆใครเป็นคนใหม่นะครับก็คือคุณฝากพันเหรียญคุณจะได้โบนัสอีกหกร้อยเหรียญพร้อมสัมมนา Exclusive นี้นะครับซึ่งผมกล้าพูดเลยว่าเรียนจบปุ๊บทำกำไรเอาเทคนิคไปทำกำไรได้ใครที่พอร์ตไม่โตติดตรงไหนสัมมนานี้ปลดล็อกคุณได้นะครับเป็นสัมมนาที่พิเศษ Exclusive และจัดให้ทุกคนนะครับที่ทำตามเงื่อนไขนะเป็นสมาชิก วี ไอ พี ได้เข้านะครับซึ่งถ้าเกิดใครเป็นคนใหม่นะฝากพันเหรียญก็จะได้สัมมนาพิเศษนี้แล้วก็ได้เข้าห้อง วี ไอ พี อยู่แล้วนะครับเนาะแล้วก็ได้โบนัสอีกหกร้อยเหรียญไปเทรดด้วยนะเป็น หนึ่งพันหกร้อย เหรียญเอาไปปั้นพอร์ตกันไปรัวๆเลยนะครับ shortcut เวลาปั้นพอร์ตได้ดีมากนะได้โบนัสด้วยนะครับซึ่ง เอ่อที่อยากให้เข้าสัมมนานี้นะเพราะอะไรเพราะว่า ผมในระยะเวลาเนี่ยนะครับเนาะซึ่งต้องบอกว่าที่มาของสัมมนาเนี้ยมันมีที่มานะครับตั้งแต่ต้นปีเลยมกราคมนะครับจนถึงเดือนหก นะครับผมได้รวบรวมทุกปัญหา ครึ่งปีมานี้ ของนักเทรดทุกคนที่ทักมาถามผม ทั้งในคอมเมนต์ทั้ง inbox ส่วนตัวทั้งในกลุ่มนู่นนี่นั่น รวมทุกปัญหา นึกออกไหมในหกเดือนนี้เตรียมมาหกเดือน รวมทุกปัญหาเพื่อ สรุป ปั้นเป็นก้อน กดเครื่องปั่นปั่นให้คุณแล้วก็จับกรอกปากคุณ <laughs> นะครับคุณจะได้แบบเข้าใจแล้วก็ไม่ได้ติดปัญหาเดิม นึกออกไหมฮะ นะครับมันไม่ใช่สัมมนาที่เฮ้ยอยู่ๆอยากจะจัดก็จัดแต่เป็นสัมมนาที่ผมรวบรวมปัญหา มาตั้งแต่เดือนมกราหกหกแล้วตั้งแต่ต้นปีรวบรวมปัญหาที่เจอ หกเดือนบวกวิธีแก้ไข บวกเทคนิคบวกจัดเรียง step ว่าเฮ้ยทำยังไงคุณถึงเข้าใจ สัมมนานี้นะครับเคล็ดลับปั้นพอร์ตโตสิบเท่า ซึ่งจัดเป็น วี ไอ พี เลย นะครับเป็นเรียนใน Facebook กลุ่มปิดเป็นไลฟ์สดนะครับซึ่งถ้าสนใจรายละเอียดทักหาแอดมินได้นะครับจะสอนนะครับในเดือนกรกฎานะครับเป็นไลฟ์สดวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม นะครับประมาณบ่ายโมงนะครับก็คือมีเวลาหนึ่งเดือนในการ ที่ทุกคนจะเตรียมตัวหรือว่าทำตามเงื่อนไขในการเข้าเรียนนะครับก็เชียร์นะครับนะเป็นสัมมนาที่จัดแล้วก็ เอ่อทุกคนนะครับสามารถทำตามเงื่อนไขแล้วก็เข้าได้นะเพราะว่าเงินที่ฝากมาก็ พันเหรียญนะครับก็เอาไปปั้นพอร์ตถูกไหม <laughs> นะครับเอาไปปั้นพอร์ตนะครับอยู่แล้วถูกไหมนะครับแล้วก็คุณก็ได้ความรู้ชุดนี้ไปด้วย นะครับมองว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ถ้าใครติดปัญหานะงบไม่ถึงนู่นนี่นั่นก็เราก็มีสัมมนาอื่นๆเป็น option ให้ทุกคนนะครับให้เรียนฟรีนะครับใน YouTube นู่นนี่นั่นผมก็ทำไว้เยอะแยะนะครับมีคนถามด้วยทำไมคนไม่สอนฟรีโหไปดูใน playlist นะครับสอนฟรีอยู่เพียบนะสัมมนาสิบกว่าสัมมนาสอนฟรีเต็มเลยไปเรียนเลยใครบอกผมไม่สอนฟรีทำไมไม่สอนฟรีนะแสดงว่าไม่เคยมาดูช่องผมนะครับเออก็ไปเรียนด้วยนะครับเนาะซึ่งสัมมนานี้ใครอยากเข้าก็ ทักหาแอดมินได้นะครับเนาะแล้วก็ทำตามเงื่อนไขเข้าได้นะครับต้องบอกว่าเตรียมมาหกเดือนสัมมนานี้นะครับเตรียมมาหกเดือนถ้วนปิ๊กนะครับเพื่อที่จะ กลั่นความรู้ตรงนี้มาสอนทุกคนโอเคไหม นะครับไม่ใช่จัดขึ้นมามั่วๆซั่วๆ นะครับเนาะและ เดี๋ยวเร็วนี้เนาะจะมี gala dinner ด้วยนะครับของทาง เอส เอ็ม เนาะถ้าใครเป็นสมาชิก เอส เอ็ม นะครับก็เดี๋ยวเจอกันนะครับนะน่าจะที่กรุงเทพใช่ไหมฮะนะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ วันนี้ประมาณนี้เนาะแนวทางทองคำภาพใหญ่นะครับก็ยังมองลงอยู่นะครับถ้าใครมีปัญหาหรือว่าสงสัยอะไรตรงไหนนะครับก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับหรือถ้าใครดูจบนะครับพิมพ์ดูจบมาหน่อยนะครับนะเพราะคุณคือคนส่วนน้อยที่จะประสบความสำเร็จนะครับ เจอกันใหม่ใน คลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับ